ทำบนปากของลูก เอาหมดปากอีก อ่า แปรงฟัน
มันก็ท้ายกัน
อาปากอาปากลูกอันยิงฟันสวยยิงยิง ยิงอ่ะอาปาก
เอาถอนให้แปรง
อ่ะ เออใจเย็นเย็นใจเย็นเดี๋ยวแปรงฟันก่อนอ่ะ อ่ะอ่ะ
ฟัน นานกฟันบนลงล่างได้นะนก
อ่ะเอาฟันบนฟันบน
ฟันบนก็แปรงลงล่างเห็นปะ
อ่ะตัวนี้บ่แม่นดิ
ฟันล่าง
เอาท่มทีมลูกท่มทีมท่มทีม
ต้องทิมต้องทิมลูกต้องทิม
โอ้
โอเค
อาปากขึ้นลูกอาปากตรงนี้เหลือซีกนี้อ่ะอ่ะ
อ่ะอาปากนกอาปาก
อ่ะ อ่ะอันนี้นี่คิดตาบ่นี่ อันนี้นี่ อ่า อืม
แค่นั้นนกฟันบนลงล่าง
อ่ะท่มทีมท่มทีมก็ไม่รีบ โอ้
ฟันบนลงล่างเองเลยนะนกแป๊บแป๊บแป๊บ
อันยิงข้างนี้ยิงข้างนี้เดี๋ยวยิงข้างนี้กัน
เอาบนลงล่างเห็นจังเลย
ปัดนะลูกปัดอ่ะ
เอาปัดฟันบนลงล่างเอ๊ะเอ๊ะ ฟันบนก็แปรงลงล่าง
อันนี้ อยู่ในหันละแม่
น้องมันแค่ตีเหงียกมันสัก
ว่าเป็นหยังดอก อันนี้อันนี้อันนี้ เอาฟันซีกใน
ซีกในซีกใน โอเค
อ่ะข้างล่างบนลูกอ่ะปะคืนอ่ะปะคืนอ่ะ
เอาแป้งลิ้นนะนอกบันบาสุดท้าย
อันนี้ก็ลูกยิงยิงกันยิงมัน
ยิงยิง ครับ โอเค
อ่ะข้างนี้ด้วยสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายยิงยิงยิง อ่ะแปรงฟันอ่ะเล็บแปรงลิ้นแปรงลิ้น
เอา แปรงลิ้น
สุดท้าย อ่ะแปรงลิ้นสุดท้าย
ลิ้นลิ้นครับแปรงลิ้นครับ
แลบลิ้นออกมา อ่ะสุดท้ายเบิ้งเบิ้งเบาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปรงลิ้น อ่ะแปรงลิ้นก่อนอ่ะอ่ะแปรงสุดท้ายแปรงเลยลิ้นออกมา
อ่ะยิงแขวยิงแขวโซ่ยิงแขวโซ่ครับ
อ่ะยิง ยิง อ่ะแปรงลิ้นก่อนลูกสุดท้ายอ่ะลิ้นออกมา
อ่ะแลบลิ้นออกมาครับโอ้
เอ อ
โอเคขั้นตอนสุดท้ายอ้าว
อ้าว อมน้ำลูก
ม้วนปากนะเนาะ
บ้วนปาก เอาลูก บ้วนปากดีๆ อ่ะเฮ็ดบ้วนปากก่อนเฮ็ดเฮ็ดแบบตาเฮ็ดแบบใดเฮ็ดตาแบบ เอออ่ะเอาเฮ็ดกูลุกกูลุกอืมเอา
อ่ะ
อ่าอ่ะยิงฟันสวยแบบยิงไหมยิงไงยิง
ไอ้ยิงฟันสวยสุดท้าย ว่าเห็นแล้วนะ
ยิงอ่ะเห็นนะ
อาปากครับอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะยิงยิงมัน
ยิงมันยิงลูกยิงมันยิง